กลับพบกันอีกครั้งครับ กับเมนูสู้โควิดนะฮะก็ พยายามหาของกินในบ้านเนี่ยมาทำกินนะครับครับเพื่อจะให้อยู่รอดให้ได้ในยุคของตัวของโควิด วันนี้เรามีปลาดุกนี่ซื้อมานะครับ เป็นปลาดุกตากแดดปลาดุกแดดเดียวมั้ง <laughs> ปลาดุกแห้งแล้วก็มาซื้อมาทอดเองนะครับ ซื้อที่เขาทอดแล้ว ที่ถูกๆเนี่ยตัวละ20 บาท ที่แพงๆในตัวละ50ซื้อมาทอดเองกิโลละ150นี่ซื้อมาครึ่งโลนะครับ ได้มา6ตัว6ตัวนี่ก็คุ้มแล้วนะ <laughs> ครับ แล้วก็ผักโขมนี่ปลูกเองฮะมีอยู่2ต้น พยายามเลี้ยงไว้ตัดแล้วก็ให้เหลือ ตอขึ้นมาสัก2ฟุต ประมาณ2ฟุตโดยประมาณนะครับ แล้วมันก็แตก กิ่งก้านของมันเอง แล้วมีอีกต้นหนึ่งต้นเล็ก พยายามทำให้มันมีมากกว่านี้ไม่รู้จะต้องทำยังไง แล้วก็ผักสดครับแล้วนี้ก็น้ำพริกกะปิฮะตำไว้นานแล้วทำทีเดียวเยอะเลย นะครับ ก็เดี๋ยว มากันเลยครับ ความจริงจะไปซื้อผักที่ตลาดบ้าง แต่บังเอิญมีข่าวว่าที่ตลาดมีคนติด แต่เป็นยังน้อยนะครับ ติดทีละคน2คน3คน ก็เป็นแม่ค้าที่ตลาดนี่แหละ เขาก็ตรวจกันเมื่อวานคุยกับ สาวยาคูที่ขายในตลาด นี่เขาสวอปหมายถึงว่าตรวจโควิดเนี่ยรอบที่8แล้วนะ รวมกับที่เขาตรวจ ที่บริษัทของยาคูเขาตรวจด้วย ปลาดุก ต้องขออนุญาต มาค้นพบว่าชอบ ถึงขนาด ซื้อมาทอดเอง กรอบ เป็นได้ทั้งตัวครับ อ๋อที่ไม่กินข้าวก็ยังอยู่ในช่วงของลดน้ำหนักครับ คาดว่าใช้เวลาประมาณครับ อย่างยั่งยืนนะ คือลดอย่างเร็วก็คง 3-4 วันนะครับ อย่างยั่งยืนก็อาทิตย์หนึ่ง ผมอ่านมาบอกว่าถ้าจะลดน้ำหนัก1กิโลเนี่ยต้องลดกิโลแคลอรี่ที่สะสมในร่างกายเนี่ย 7,700 กิโลแคลอรี่ หมายความว่า ถ้าเรา กินเข้าไปกับใช้ออกเนี่ย ติดลบ1วันละ 1,100 เนี่ยก็ใช้เวลา7วันในการลดน้ำหนัก1กิโล คูณ7ก็จะครบ 7,700 กิโลแคลอรี่ จะสำเร็จหรือเปล่ามาดูกัน ที่ปลูกเองครับ ที่เหลือนี่ผักเหลือ จ้ะ กินอะไรเมี่ยงคำเนาะเมี่ยงปลา ในบ้านก็มีนะ มันต้องกินกับอะไรสักอย่างที่มันเข้ากันนะ ปูอะปู จะปู ผักชีฝรั่ง จริง ทอดให้กรอบกว่านี้นิดนึงจะเยี่ยมเลย คือปลามันก็เค็มๆอยู่แล้ว ยิ่งน้ำพริก ทำให้กินผักเยอะหน่อย ความจริงว่าจะไปเก็บยอดมะตูมแขกกับมะกอกป่า เดี๋ยวเห็นผักนี่กินนี่ก่อน โหระพาครับ รสชาติไม่เลว เอามาแกงเลียงน่าจะอร่อย คือผักค่อนข้างเค็มปลาค่อนข้างเค็ม พริกกะปิก็จะน้อยหน่อย เค็มทุกอย่างเลย ข้าวไม่มี แต่ก็ ไม่เค็มมากครับ แต่พอรวมกันแล้วมันก็นิดหน่อยเค็มนิดหน่อย เออ ฟุตบอลยูโรเป็นไงบ้างเนี่ยไม่รู้เลย เชียร์ใครครับ ผมเหรอ ชั่วโมงนี้เชียร์อังกฤษ เก่งมากก็ไม่ไหวเชียร์ทีมรองมั่ง รู้จักเยอะหน่อย ได้ทั้งกลางทอด น้อยไปนิดนึง เห็นมันเหลืองโคยเกรียม กินแบบนี้แมวโกรธ ยังไม่มีครับ เก็บมา 3-4 ฝัก กินทุกวันนะแต่ยังไม่หมดที มีเพียบ ผักหมูแล้ว มันติดนิสัยใส่น้ำมันหอยเยอะ ถ้าใส่น้ำมันหอยพอ พอดีพอดีสักช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะเลยประมาณนี้ถ้าเขย่าเกินน่าจะมีหลุดไปสักสองสักสามโต๊ะ ก็เลยดู พอเหยาะอย่างอื่นนะพวกซีอิ๊วพวกน้ำปลามันก็เลยจะเค็มมากขึ้น ต้องปรับรส อยากเอาช้อนมาลองก่อน พอ น้ำพริกกะปิไม่ไหว พอว่าเค็มปากมาก คือแต่อย่างเค็มพอดีลองกินนะครับ คุณชอบกินจัดดอย ที่ไม่ชิมได้ ก็ดี เหลือไว้ให้หมาให้แมวมั้ง ชอบครับกินได้หมดเลย ทั้งก้างทั้งกระดูกนี่เขาใหม่แค่เกรียมดีนะตรงนี้ก็กินได้ เก็บไปเลย มา สุดท้ายแล้วครับปลาดุกไม่พอก่อน เดี๋ยวไปกินมื้ออื่นบ้าง อิ่ม เรียบร้อยครับ ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่เทปหน้าอย่าลืมนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ เมนูสู้โควิด Variety Travel สวัสดีครับ